เสียงคมๆ จั๊วะเลยแล้ว สับพุ่นวะ มาเด้อ พายกระติบข้าวมาหาสาวติ๊กเด้อ ไผอยากแกงซุ่มนำ
สวัสดีครับ พบผมบ่าวเคน สาวติ๊ก อีสานพอกะเทินครับ
สวัสดียามเช้าจ้า
เช้านี้พามาหักหน่อไม้หลังบ้าน
แหนงหน่อไม้
แหนงหน่อไม้
แหนงหน่อไม้ไผบ้าน พี่น้องหลายคนคือสิได้ไปเบิ่งคลิปเก็บเห็ดน้องอิ๋วแล้วเนาะ คอมเมนต์เป็นเอกฉันท์ สาวติ๊กมาด่วน ไปบ่ได้จ้ะ รถยังบ่พร้อม
แหนงยาว
นั่นแหละ เอาได้เบิดเลยบ่าวเคน กองไว้ก่อน คิดอยากแกงหน่อไม้มื้อนี้ โอ้ แม่นเบิดเลย แหนงล้วนๆ บ่แม่น บ่แม่น อันนี้ พุ่นข้างในพุ่น แล้วก็นี่ข้างนอกก่อน
ไปทาง
อันใดเนี่ย บ่ได้ก็นี่ ข้างหน้านี่ แหนงสั้นนี่จ้ะ เห็นบ่นี่ นี่ก็ได้นี่ โอ้ย หลายขนาดเลย ส่ำสิกินนี่เนาะ มันแตกตามลำเด้สะ เพราะมันสิแก่เลย
ชิบ
หาอยู่หากินตามฤดูกาลบ้านเฮานี่แหละจ้ะ เห็ดหันนับมื้อแลงหันยันอยากเบิดบัดนี้ค่ะ สาวติ๊กก็เบิ่งก่อนจักสิได้ไปมื้อใด ลงกระบี่ก็ไปเก็บเห็ดนำน้องอิ๋วก็ได้ ต้องเบิ่งอีกที โทรหารถเพิ่นว่าทำบุญออกพรรษาก่อนค่อยลงเพิ่นว่า นี่บ่ขึ้นแหนงนี่หัวนี่ นั่นแหละ
โอเค ไม่ทันแล้ว นี่เหรอ
จ้า หลังออกพรรษาเพิ่นแหละจังได้ไป ไปก็ไปสาวติ๊กผู้เดียวจ้ะ เพราะว่าบ่าวเคนต้องอยู่เรื่องนา เพราะว่านาใกล้ได้เกี่ยวข้าวแล้วเนาะบ่าวเคนเนาะ โอ้ หลายอยู่ตัวนี้ หักแป๊บเดียว เอ้า มีบ่ทาง หามึงดู
มีแต่อยากเป็นเพี้ยทาง
บ่ อุ้ย บ่าวเคนมีหน่อด้วย
เพี้ยจน
ฮ่า บ่ได้เอามีดมาวันนี้ ทำไงดี นี่ไง นี่ไง ก็มาหักแต่แหนงเนาะ ให้ดิ มีหน่อ มีหน่อ
พอดีเลยเด้อฮะ
แม่น
เอามีด
ให้ดิ หน่อนี่น้อยให้ดิ ต้องเอามีดหรือไปเอาเสียมบ่ซั่นกะ บ่าวเคนไปเอาเสียมมาแล้วจ้ะ เอาเสียมมาสับเอา
นี่สติ๊ก นี่
เนาะ เป็นไว้ก่อนบ่
เป็นไว้ก่อน เอา
ให้มันสูงจังหน่อยก่อนเนาะ
ใช่
เอาหน่อพี่
จะได้ชุ่มๆ
เสียมคมๆ จวดเลยแล้ว โอ้ บ่คิดว่าสิเจอหน่อหน้านี้ มันเอาจริงๆ หน้านี้มันบ่ออกแล้วได้หน่อเนาะ
ออกแล้วหน่อ
มันสิสูงอยู่บ่ฮึ บางทีมันบ่สูงได้ มันบ่แม่นฤดูมัน
แต่มันพอได้กินนะ ต้องมาเบิ่งบ่อยๆ มันเห็น 2 วันค่อยมาเบิ่งอีก
เนาะ อยากพู้นแหล้ว ว่าสองมื้อสามมื้อเป็นอาทิตย์ อาทิตย์หนึ่งต้องได้กินแกงหน่อไม้ มีอีกไหมทางนะ บ่เห็น บ่มีเพิ่ม มา สาวติ๊กสิปอกเมือเลยจ้ะบัดนี้ ปอกทั้งหน่อทั้งแหนงขึ้นเมือเลย เฮาจั่งบ่ต้องถือขึ้นเมือให้มันยาก นี่เด้ ผลงานก็ นี่เด้ โอ้ย สับสิแกง ไปนาเฮานี่ก็ได้กินหน่อไม้สด เพราะว่าเอาจริงๆ ก็หน่อไม้ถุงก็บ่อึด แต่ว่าเฮายังพอหาหน่อไม้สดได้ก็หาหน่อไม้สดแกง มันแนวมันแซ่บกว่าเนาะ บ่าวเคนเนาะ
แม่น มันแซ่บกว่า หน่อพอดีแกงเลยได้เนาะ
พอดีแกงเลย มีทั้งตอนสับแล้วก็ตอนจัก โอ้ ตอนทุบเลยเนาะ โอ้ เว้าก็ได้ งงกับเจ้าของ ตอนจักกับตอนสับพุ้นวะ คลิปตัวนี้แหละพี่น้อง ใช้ชีวิตประจำวันเนี่ย หาหยังกินตอนเช้า ตอนเที่ยงตอนแลงก็ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งไปซะเลย เห็ดหอนบ้านเฮามันแล้งแล้วมันบ่มีได้เนาะบัดนี้ อ้าว เด็กๆ ก็ได้ สติ๊ก
ดี
พอดี
ทุบเลย
สติ๊กหักเอาแบบนี้เลยจะได้อ่อนๆ โอเค เราบ่ต้องไปใช้มีด เบิ่งคลิปพี่น้องคนลาวเพิ่นปอกแบบนี้แล้วเพิ่นหักเอามือหักก๊อบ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  เออ ไปตัดเฮ็ดหยัง หักเอา บางเทื่อใช้มีด บางเทื่อเรายังตัดแก่ อ่ะ สิได้ เออ
ตื่นหางไม้ ปลายหน่อไม้
ตีหัวได้นี่ มานำเฮ็ดหยัง เอา อย่าพาตื่นแม่ เอา ยึกยึกยักยักอยู่
ตื่นแหนงหน่อไม้เมื่อกี้นี่ กระตุกน้ำนะครับ นี่
กรอบดีเนาะ
กรอบดีค่ะ เสียงหักก๊อบก๊อบ
คนเบิ่งเพลินเลย เสียงหน่อไม้ก๊อบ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  แต่ว่ามันปอกได้เฉพาะแหนงยาวๆ แหนงสั้นต้องใช้มีด โอ้ ท้องฮ้องเลยติ หิวแล้วบ่
นี่อ้วนเลยเนี่ย แต่ถ้าหาจริงๆ ได้หลายได้แหนงนี่นะ
หลาย
หลายเลยแหละ แล้วหาพอแต่ได้กินเฉย
ๆ หาพอแต่แกง
พอแต่แกง
หนึ่งมื้อหรือหนึ่งคาบ แกงหลายกะคนหน่อยอะ มันต้องแย่งกันกินมันจั่งแซ่บเนาะ
แกงหลายกินมันบ่เสียดาย
แม่น แกงหน่อไม้ต้องซุมกัน แต่บ้ายสาวติ๊กแต่เฮือนอยู่ทุ่งนาผู้เดียว จักสิซุมกับไผ หมู่อยู่ในบ้าน ถ้าอยู่ในบ้านยังพอได้ซุมหมู่ได้เนาะ บ้านสวน บ้านอยู่ทุ่งนาผู้เดียว อ่ะ สาวติ๊กขอตัวปอกซุมนี้ก่อนจ้ะ ใช้เวลาอยู่ดอก อันนี้ บาดจักบาด ทุบ ทุบเลยกะ พอแกง หน่อไม้ของเราต้มจืดแล้วจ้า แบบทุบแล้วก็แบบจัก กรองน้ำใบยะนางบัดนี้ ใส่น้ำใบยะนาง ข้นๆ แล้วก็ตามด้วยฟักทอง มื้อนี้สาวติ๊กสิแกงใส่เห็ด เห็ดกระด้างซอย พริกแล้วก็ข้าวเบือ ละลายน้ำไว้เรียบร้อยจ้ะ กันมันจับตัวเป็นก้อน ตั้งไฟให้เดือด แล้วค่อยมาใส่น้ำปลาแดกจ้า น้ำเดือดแล้วสาวติ๊กใส่ปลาแดก สาวติ๊กแกงใส่ปลาแดกตัวด้วยจ้ะ ปลาแดกที่เราทำเองนี่แหละ กรองเอาก้างออก มื้อนี้สิแกงใส่ชะอม หน้าตาน่ากินมาก นี่ มาเด้อ พายกระติบข้าวมาหาสาวติ๊กเด้อ ไผอยากแกงซุมนำ เฮ้ย ใส่ผักขา ชะอม ผักเนา โอ้ย พี่น้องจ๋า สูตรสาวติ๊กนี่คือถ้าใส่ชะอมหรือผักขาลงไปเรียบร้อยเลย ต้องยกลงจากเตาหรือปิดแก๊สเลยเด้อจ้ะ สิบ่เอาไว้นาน เพราะว่าความผักเน่าหรือชะอมมันสิออกรสชาติเฝื่อนๆ นี่แบบนี้มันสิแซ่บ มันสิหอม น้ำเดือดๆ ถิ่มลงแล้วปิดแก๊สเลยแบบนี้ โอ้ย เป็นนะ มา มาพี่น้องจ๋า มาแซ่บนำกันเด้อบัดนี้ แกงแหนงหน่อไม้ เขาเอิ้นว่าแหนงหน่อไม้น้ำหมอกยามนี้เนาะ บ่าวเคนเนาะ บ่แม่นหน้าฤดูมันจะหากินยากแล้วเด้อ เบิดฤดูนี้แล้วก็จะยากแล้ว
เวลาแซ่บยามเช้าแล้ว
มาพี่น้อง มีไข่เจียวนำเด้อจ้ะ แล้วก็มีผักก้านจอง ผักพาย นี่ อันนี้ผักก้านจองเด้อ
ผักก้านจองของเราปลูก อยากเมื่อไหร่ก็ลงไปเด็ด มีตลอด หน้าแล้งเขาก็สิหา
ผักพายมาดูบัดนี้
หาวิธีเอาน้ำเข้าเรื่อยๆ มันจะได้บ่ตายเนาะ
อันนี้ผักพาย
แต่มันก็บ่ตายดอก เพราะถ้าว่ามันแล้งหรือมันบ่มีน้ำก็นู่นแหละ ฝนมามันก็จะเกิดใหม่
แม่น
ต้นน้อย เพราะว่ามันมีดอกมีหยังมันอยู่
ลูกชายเธอเป็นอะไร
อยากเข้ามาหา
มาเด้อพี่น้อง ข้าวเช้านำกันจ้า เผื่อได้กินก็ 9 โมงกว่า ข้าวเช้ากัน พี่เล็ก
ได้ยินเสียงกินข้าวเลย อยากเข้ามาหา
แซ่บเนาะ
ไข่เจียว พี่เล็กอย่าเพิ่ง พี่เล็กอย่าเพิ่ง
มันเสียงดัง
พี่เล็ก เงียบก่อนแล้ว
ผักพาย ผักก้านจอง มันจะมีความขมนิดๆ กินกับแกงหน่อไม้มันเข้ากันนะ
ใช่เลย
แซ่บ แกงใส่เห็ดกระด้างพร้อม เห็ดกระด้างที่เราไปเก็บไว้แต่ละรอบมันถึงจะเอามาแช่น้ำ มาซอย กระเทียมอ่อนก็มี แกงหน่อไม้ราดกับข้าวเจ้านี่มันเข้ากันเด้อ เข้ากับข้าวเหนียวอีก สมัยยังน้อยยายแกงหน่อไม้แล้วก็หุงข้าวเลย เอาติดค้างให้ยังเนี่ย
บ้านเฮา บ้านบ่าวเคนก็แกงเปอะแหละ แกงหน่อไม้แหละ กินกับข้าวเจ้า
ถอดไปเลยจิโป่งเมื่อวานนี่ บ่ได้จ่งไว้ใส่แกงหน่อไม้เลย มื้อใดอยากก็ไปขุดอีกเนาะ ให้มันลงมาหลายๆ ก่อน
มันก็ขุดเรื่อยๆ
ให้ทำรูก่อน
ผมชอบแกงหน่อไม้กับอันนี้แหละ ใส่ฟักทองนี่ มันมันดีอะ
เมื่อคืนพากันไปย่างงานไหลเรือไฟหัวค่ำ ไปหาเลาะเบิ่งของกิน โอ้ย ย่างอะไรก็บ่สุด ห้างสิหลาย มาเด้อพี่น้อง บ้านใกล้เรือนเคียงอยู่หั้นไปเที่ยวงานไหลเรือไฟเด้อ ของกินหลายหลาย ของเสื้อผ้าหน้าแพร
งานกาชาด
งานกาชาด งานไหลเรือไฟพร้อมกัน อยู่ศาลากลางจังหวัด
มาซื้อของกิน
ไปเบิ่งสุมไฟ
มาซื้อของกินเสร็จแล้วก็รีบไปจองที่นั่งดูไหลเรือไฟ ก็บอกไปจองที่ไม่ได้นั่งเด้อ
บ่มีทางบ่อนจอดรถค่ะ วนหาจอดรถตั้งนาน ขนาดว่าเข้าไปตะเวนได้เมื่อวาน
มื้อไหลเรือไฟอีหลี คนเพิ่นสิไปจองไว้ เอาสาดเอาเสื่อไปปู ปู ปูเต็มหมดเลยริมโขงเนาะ
นั่งเชียร์อำเภอเจ้าของ ใช่ คนพื้นที่นครพนมนำกันค่ะ เขาต่างพื้นที่มากะมาชมความงดงาม งดงามอีหลีนะ
ตอนนี้โรงแรมเต็มหมดแล้วนะ
เต็มหมดแล้ว
เต็มหมดแล้ว
ติดป้ายขึ้นเลยว่าเต็มแล้ว
นะ
งามเลยเพิ่นเฮ็ดเนาะ อำเภอสาวติ๊ก อำเภอโพนสวรรค์นี่เฮ็ดงามทุกปี
ติดอันดับทุกปี
แม่น มันเป็นงานศิลปะอีกชิ้นหนึ่งเนาะ
<laughs>
เอาไม้ไผ่ไปมัด แล้วก็เอาไฟตะเกียง เอามาจากไอ้กาแฟนะ กระป๋องกาแฟ แล้วก็เฮ็ดเป็นรูปนู่นรูปนี่งาม ใผยังบ่เคยมาเบิ่ง มาเบิ่งเด้อ เคยยัง ไปบ่ปีนี้
เมื่อวาน
มันเคยนครพนมยังบ่เคยไปจักเทื่อ เห็นแต่ในทีวี เห็นแต่ในคลิปไปจ้ะ
เมื่อคืนย่างคนหลาย
แต่เมื่อคืนผมบ่ได้ไปเบิ่งดอก เพิ่นก็มีปล่อยนิดๆหน่อยๆ รำอันนั้นค่ะ รำโชว์ค่ะ ย่างแต่ในงานกาชาดที่อยู่ข้างในไป หาของกินเมื่อยย่างแล้วก็มานั่งกินเลยบัดนี้ ให้พาลูกไปเลยหลักๆ ก็ได้ พาน้องอันดาไป ลูกอยากไปย่างงานเนาะ ไปแล้วโอ้ย คนหลายเดียว จนแน่นคน ถือของกินอีลุงตุ้งนั่งจูงลูกจูงหลานไปถ่ายรูป
บ่มีลูกจักสิได้ไปบ่ได้ไป มันลูกมันบ่คิดอยากเที่ยว
เพราะเพิ่นสติ๊กบ่มักเที่ยวพี่น้องจ้ะ บ่มักออกจากบ้าน ก็เป็นอะไรลูก ถ้าลูกชวนจั่งพาลูกไป ไปเห็นบ่าวเคนสติ๊กอยู่ในเมืองพาลูกไปแหละ มื้อนั้นน้องอันดาก็อยากไปเบิ่งหนัง ธี่หยดเพิ่นค่ะ เขาพาลูกไปก็ไปเจอ FC เนาะ เมื่อคืนนี่ก็เจอ
กึก
ใบ้
กึกลงไปเลย
แมวใบ้ แมวกึก มันฮ้องบ่ได้ มันฮ้อง ได้อยู่ ได้สักฟังแล้วแบบนี้ แล้วฮ้องว่า ไอ้กึก มันได้กินไข่เจียวด้วยนะ หาใครกินให้
แซ่บ กินแล้วดิ
กินอ้างพี่น้องสำนี่ละบ่าวเคน เช้านี้ก็ได้เมนูนี่แหละ
ครับผม
ไปหาหน่อไม้อยู่นาเฮานี่แหละ
แม่น
มาทำเมนูแต่ละมื้อก็เปลี่ยนหมุนเวียนไป
เอาครับ คลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับ แล้วพบพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า